โอเค โอเค มาเริ่มโอ้ เมื่อกี้ก็ผมเพิ่งกลับมาดูรอบ จะเรียกรอบสื่อได้ไหมก็ไม่ไม่เชิงนะแต่แบบ มันเป็น รอบ พิเศษแล้วกันของเรื่อง The Lake บึงกาฬ เอาไงเอาเป็นว่า รู้สึกยังไงหลังออกจากโรงอืม ตอนแรกอ่ะผมจะทำรีวิวสดๆเลยที่หน้าโรงเมเจอร์รัชโยธิน แต่พร้อมกับ อืมเก็บงำไว้ก่อนแล้วกันว่าเป็นใครเออเป็นช่องอื่นที่ ผมไปเจอด้วยอืม ตอนแรกจะทำรีวิวสดๆเลยแต่แบบเออมัน ปวดหัวนิดหน่อยเวียนหัวนิดนึงแล้วแบบมัน เราได้โอกาสถามผู้กำกับบ้างแล้วก็ถาม นักแสดงว่าเป็นยังไงบ้างได้เยอะมากครับอืมเอาเข้าเรื่องเลยกันเข้าเรื่อง The Lake อ่ะ คงต้องไม่ไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้งว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรเพราะแบบ เข้าเรื่องเลยมันเป็นเรื่องของสัตว์ประหลาด อืม ถามว่า มันเป็นยังไง เอาจริงๆผมส่วนตัวผมตอนแรกอ่ะไม่ได้คิดว่าจะไปดูรอบที่รัชโยธินนะคือมีคนอยากไปดูก็แบบแบบ เออไปด้วยก็ได้นะเออ อ่ะต่อ ส่วนตัว The Lake บึงกาฬเป็นหนังที่ ก็โอเคอ่ะมันไม่ได้แบบ ไม่ได้แบบโอ้โห the best อะไรประมาณนั้นอ่ะคือตอนแรกผม อาจจะเป็นเพราะผมหวังสูงด้วยมั้งว่าแบบเฮ้ยเรื่องนี้จะกลายเป็นแบบ The Host ของ Thailand Godzilla เวอร์ชันสองพันสิบสี่ของ Thailand อะไรกัน Godzilla หนึ่งเก้าห้าสี่ของ Thailand ก็หวังเกินไปนิดนึงแต่ ส่วนตัวผมมองว่าหนังไม่ได้แย่อ่าบอกเลยไม่ได้แย่มันดูได้แหละมันดูได้ แค่ ถือว่า มันต้องเปิดอาจจะต้องเปิดใจพอสมควรครับเพราะว่า หนังเรื่องนี้คือมัน ต้องเข้าใจว่ามันไม่ได้ perfect คุณดูไปแบบบางฉากมัน dialogue มันจะดูแบบเฮ้ย ตลกไปบ้างแต่ส่วนตัวผมไม่ติดนะส่วนตัวผมดูไหลลื่นตลอดทั้งเรื่อง อืมผมดูไหลลื่นอาจจะมีบางช่วงที่แบบ บางจุดแบบเออ move on ได้อย่างนิดนิดนึงแล้วกันอืม แต่ส่วนตัวผม เป็นหนังอีกเรื่องนึงที่ ถึงผมจะไม่ได้ชอบแบบไม่ไม่ได้ชอบแบบโอ้โห เจ็ดเต็มสิบแปดเต็มสิบ ผมมองว่ามันยังมีจุดดีของมันที่แบบ ไม่ต่ำกว่าห้าอ่ะบอกเลยเรื่องเนี้ยใครต่ำกว่าห้าก็ ใครต่ำกว่าห้าก็แย่แล้วล่ะ ส่วนตัวผมชอบไอเดีย การนำเสนอนะการนำเสนอสัตว์ประหลาดไม่ใช่คนนะเอาเอาคนละเรื่องนะ ส่วนตัวผมชอบเพราะว่ามัน เราแทบเรา เรายังไม่ค่อยเห็นแบบหนังที่มาในโทนจริงจังขนาดนี้ด้วย อืมแล้วผมดูแล้วแบบผมชอบโทนหนังมากอะ แล้วผมอาจจะเป็น ในทั้งเรื่องเนี่ยคุณจะเห็นมุกประมาณ ไม่เกินสิบมั้งเท่าที่เห็นน่ะอาจจะมีแบบมุกที่ คนลุกขึ้นมาตลกแต่แบบ อืมแล้วบางบางฉากอ่ะที่เขาจะให้ทำให้ดู เอาเอาข้อดีก่อนแล้วกันข้อดีก็คงหนีไม่พ้น production อ่ะเจอมีเรื่องนึงที่อยากชมคือระบบเสียงระบบเสียงโอ้โหคำรามทีตูมคือผู้กำกับเขาแบบ เออมึงต้องได้ยินเว้ยมึงต้องแบบจดจำฉากนี้ไว้อืม ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบดีนะผมมองว่าแบบบางฉากมันจะดูแบบเฮ้ยรำคาญไปบ้างแต่แบบ อืม ก็โดยรวมอ่ะในแง่เทคนิคอ่ะอันนี้ไม่มีปัญหาผมจะ เอาไปต่อแล้วนักแสดงนักแสดงผมมองว่า ก็โอเคไม่ได้แบบ ไม่ได้แย่มีจะมีบางคนที่แบบ อืมแต่ส่วนใหญ่ที่มันรู้สึกแปลกๆจะเป็นพวกเอ็กซ์ตร้า สำหรับผมนะไม่รู้ใครจะคิดยังไงแต่ ในแง่หนัง ไคจูเรื่องหนึ่งมันเป็นหนังที่ค่อนข้างแบบไปในทางบันเทิงแล้วแบบ คือเหมือนกูอยากมึงอยากเห็นอะไรอ่ะกูจัดให้อืม ซึ่งก็เป็นอะไรข้อดีนะ ประมาณที่ข้อเสียกันบ้างข้อเสีย ผมไม่อยากจะพูดเลยเพราะว่า เฮ้ย ในเรื่องไอเดียของเรื่องอ่ะผมมองว่าดีแล้วแต่แค่มองว่าการตัดต่อเนี่ยโอ้โห ช่วงแรกๆอ่ะพอดูรู้เรื่องนะ แต่พอไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โหเริ่มตัดงง ฉากใครเดี๋ยวก็ตัดไปที่คนเดี๋ยวก็ตัดไปที่ไคจู ผมรู้สึกเวียนหัวเลยอ่ะ ก็ไม่ได้รู้สึก ก็แปลกนะแบบส่วนตัวผม ช่วงแรกๆอ่ะพอได้อยู่มันตัดไม่ได้เยอะมากแต่พอหลังๆมาโอ้โหตัดทีแล้วพอมันตัดทีก็ โอ้ยเวียนหัวเลย ต้องหา ต้องหายาพารามากินเลย แต่ผมก็เวอร์ไปขนาดนั้นแหละอืมแต่ส่วนตัว เอออีกอย่างหนึ่งที่อยากจะชมคือโทนหนังโทนหนังคือ ผมเชื่อว่าใครเข้าไปดูเรื่องนี้ คาดหวังแบบเฮ้ย comedy หนักๆอะไรประมาณนั้นเป็นหนังแบบตลาดเยอะๆมันไม่เชิง แต่มันเป็นหนังที่ ใส่ social commentary หรือว่าแบบวิพากษ์วิจารณ์นู่นนั่นนี่เข้ามาแล้วแบบเฮ้ยมันดูแล้วแบบ ไม่ จะเรียกว่ามายัดเยียดได้ไหมมันก็ไม่เชิงแต่แบบมันมาแนวนี้อ่ะ ถ้าคุณนึกถึงก็อดซิลล่าอ่ะ ถ้าหนังไคจูที่ มันเน้นเรื่องแบบ social commentary เยอะๆอ่ะเรื่องแรกเลย The Host อะไรอีกอ่ะมี The Host มี จะเรียก Godzilla สองพันสิบสี่ ได้ไหมก็ก็น่าจะใช่นะแต่ส่วนตัวผมมองว่า เรื่องนี้ยังเป็นรองยังยังห่างชั้นมากครับ คือดูช่วงแรกๆไปเนี่ยแบบโอ้โหแม่งหนังเรื่องนี้คือแบบ เนี่ยถ้ามึงเล่าแบบนี้นะแบบ มึงไป อินเตอร์สบายเลยแต่พอดูไปเรื่อยๆเนี่ยโอ้โห ถามว่าเนื้อเรื่องมันแย่ไหมไม่แต่ผมมองว่ามัน การตัดต่อมันเวียนหัว คือ มันดูบางฉากเนี่ยคือดูไม่ มันดูไม่รู้เรื่องอ่ะ อืม มันดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่อ่ะ อืม ไอตัวโมเดลสัตว์ประหลาดนี้คงไม่ต้องพูดถึงนะอีกอย่างที่ผมชอบก็คือไอตัวงานภาพแล้วกันปกติผมจะดู ปกติผมเป็นคนดูหนังที่แบบชอบดูแบบสไตล์แบบพวก เอ่อสไตล์แบบ cinematography อะไรพวกเนี้ยอืมซึ่ง เรื่องนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่แบบเฮ้ยใช้ใช้ได้นะแต่แค่มันรู้สึกแบบ มันเวียนหัว มันแต่มันก็คนละเรื่องแหละมันมุมกล้องอ้าวสวัสดีครับ การ เอ่อ อยากจะคอมเมนต์อะไรเข้ามาอะไรเลยอย่า spoil นะอันนี้ผมอัดเทปเล่นๆเฉยๆ เอ่อ มากันต่อเลย ส่วนตัวผมชอบ อย่างที่ผมบอกผมชอบโทน ผมชอบ งานภาพแล้วกัน ระบบเสียงอะไรอีกอะ อืม ก็เปลี่ยนเสร็จก็ประมาณนี้ ส่วนใหญ่ก็ข้อเสีย ข้อเสียมันจะตกไปอยู่ที่บทที่แบบ แบบ ผมมองว่ามันเสนอแบบเยอะเกินไปอ่ะ จนแบบมันเอาไม่อยู่อ่ะ คือตอนแรกนึกว่าจะเน้นแค่แบบ จะสปอยเนี่ย เออครอบครัวนางเอกแล้วกัน เรียกประมาณนี้แล้วกัน ครอบครัวนางเอก เดี๋ยวคือพอหนังเล่นไปเรื่อยๆ มันจะมันใส่ครอบครัวนู้นครอบครัวนี้เข้ามาเพียบเลย แล้วมันปัญหาคือมันไม่สามารถมันเอาไม่อยู่ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยแบบเอ่อหนังที่ผมชอบแนวเนี้ย The Host The Host อ่ะมันเน้นไปที่ครอบครัวเดียวแล้วก็ จำถ้าจำไม่ผิดจะมีเหมือนกับมีอีกตัวละครหนึ่งมั้งแล้วก็ตัดไปที่หมอบ้างอะไรบ้างแต่แบบคือเรื่องเนี้ยพอตัวละครมันเยอะเกินไปอ่ะ แบบบางจะสปอยไหมเนี่ย อ่าอ่าคนจีนแล้วกัน คือดูไปเรื่อยอ้าวมึงหายไปเฉยเลย มึงหายไปเฉยเลย <laughs> ผู้ร่วมชะตากรรม เอ่อส่วนตัวผม ถ้าสมมติ ถามว่าควรไปดูไหมผมมองว่า ให้โอกาสแล้วกัน <laughs> ให้โอกาสไปดูจะเรียกแบบนี้ก็ได้เพราะว่ามันเป็นหนังเรื่องนึงที่ ผมมองว่าไอเดียดีแต่มันเล่าแล้วแบบ ฝีมือยังไม่ถึงอ่ะอันนี้ไม่ได้พูดแบบไว้หน้าเลยก็แล้วกันผมมองว่าฝีมือเขายังไม่ฝีมือผู้กำกับยังไม่ถึงผมก็ได้มี เอ่อพี่ที่ไปด้วยกับผมอ่ะพี่มาร์ตี้ก็เขาได้มีโอกาสสัมภาษณ์ผู้กำกับด้วยเพราะน่ารักนะจริงๆผมว่าเป็นคนน่ารักมาก แต่ส่วนอันนี้ก็ขอโทษแล้วกันที่ผมอาจจะวิจารณ์เยอะแต่ ส่วนตัวผมดูแล้วมันก็ ถ้า คนปกติมองแค่เป็นหนัง ไทจูปกติเรื่องนึงอ่ะ เข้าไปดูฉากแบบเฮ้ยฉากโหดๆบ้างอะไรบ้าง ระทึกบ้างผมมองว่าแบบ มันก็มันก็มันก็โอเคอ่ะ <laughs> ถ้าไปดูแบบ แต่ถ้าสมมติไปดูแบบโอ้โห fatality แบบ เอ่อถ้าสมมติใครเพิ่งดูไลโอมาจะนึกออกว่าแบบมันจะมีฉากแบบ คนโดนตัวขาด ฉากแบบ fatality แบบใน Mortal Kombat อะไรประมาณเนี้ย ส่วนตัวผม มองว่าหนังเรื่องนี้มันยังไม่ได้แบบเฮ้ยถึงขนาดนั้น ผมมองว่าแบบมันยังแบบ ก็โอเคอ่ะอืม ก็โอเคอยู่ แต่ รู้สึกเสียดายแล้วกัน เพราะว่า เฮ้ย มันอาจจะเป็นเพราะเราคาดหวังเยอะด้วยแหละครับ เพราะแล้วแบบ ตัวหนังอ่ะ มันอาจจะไม่ได้เป็นตามที่เราคิดไว้ แล้ว องค์หนึ่งองค์สองอ่ะ ส่วนตัวผม เฮ้ย ก็ถามว่ามันแย่แบบแย่แบบถึงขั้นดูไม่ได้เลยไหมแบบ ไม่เปรียบเทียบ The Snake นะ อันนั้นมันต่ำต่ำตมเกินไปนะ มันไม่เกี่ยวนะ อืม ส่วนตัวผมชอบเรื่องนี้ในเรื่องโทนที่เขา เฮ้ย คุณเอาจริงจังอ่ะ คุณเอาไปเลยแบบเนี้ยทำ แล้วมันทำได้ดี มันเข้ากันหนัง ไม่นอก ไม่นอกลู่นอกทาง ไม่เล่นโฆษณามั่วซั่ว แบบใน พูดแล้วทัวร์ลงวะเนี่ย พี่นาคสามอ่ะ ไอ้ขายประกันเนี่ย ผมเพิ่งดูไปเลย คือมันชัดเจนแล้วแบบ มันชัดเจนจนแบบ มันดู อึดอัดแล้วแบบเมื่อไหร่มันต้องผ่านเลยวะคือส่วนตัวปีนี้เป็นปีที่ผมไม่ค่อยถูกจริตกับหนังไทยสักเท่าไหร่อ่ะอาจจะเป็นเพราะ Fast Furious Love ผมยังไม่ได้ดู One for the Road ผมยังไม่ได้ดู อะไรอีกอะบุพเพก็เพิ่งดูไปแต่มันก็แบบ โอเคอะโอเคแต่รู้สึกว่ายาวไปหน่อยแต่เรื่องนี้เรื่องนี้ปัญหาสำหรับผมมันอยู่ที่ บทบางส่วนแล้วกันผมมองว่า มันควรจะเล่นแค่เน้นแค่ครอบครัวนี้ ไอ้ครอบครัวหลัก ครอบครัวนางเอกแล้วกันจะเรียกแบบนี้ก็แล้วแล้วก็หมอ แล้วก็ตำรวจ จบ จบไม่ต้องเน้นอะไรเพิ่มเลยนี่เน้นแค่นี้แต่ผมมองว่าแบบเฮ้ยไอเดียคุณมาแล้วแต่ผมมองว่า ถ้าคุณขัดเกลาแล้วแบบเฮ้ยให้มัน perfect กว่านี้ มันโอเคนะแต่สำหรับผมอะ รอมาห้าปีอะคุ้มไหมที่ได้เห็น ผมมองว่าคุ้มนะคุ้มสำหรับการได้เห็นแบบเฮ้ย ซี จี ที่แบบใช้ได้โอเค แต่ในแล้วแบบงานภาพที่แบบโอเคแต่ผมมองว่าแบบ อืมไอเดีย คือ เอาเป็นว่าไอ้แกะตัวอย่างที่ผมปล่อยไปอ่ะคุณไม่ต้องดูก็ได้คุณไม่ต้องไปดูเลยคุณไม่ต้องอ่านเลยนะไปดูในโรงทีเดียวเลยจบ เออ อืมเอาเป็นว่าส่วนตัวผม ชอบ อยู่ในเกณฑ์แบบจะเรียกว่าชอบก็ไม่ได้เฉยๆแล้วกัน มันไม่ได้แย่แล้วมันก็ไม่ได้ดี มันเป็นหนังเรื่องนึงที่ ดูแล้ว ก็จะเรียกว่า guilty pleasure ได้ไหมมันก็ไม่ใช่ guilty pleasure ก็ประมาณประมาณแบบ เอ่อเลือดสาดอะไรประมาณนั้นน่ะมั้ง แต่เรื่องเนี้ยผมมองว่าหากคุณเข้าไปดูแบบ ฉากระทึกอ่ะมันก็ ก็ก็ก็พอได้อยู่นะ <laughs> ก็พอได้อยู่ เข้าไปดูผมมองว่าเรื่องนี้เข้าไปดูแบบเสียงอลังการอ่ะ คุ้มตังค์และคุ้มตังค์หนึ่ง อืมแต่ส่วนตัวผมกลับมองว่า บางจุดอ่ะ มันน่าจะแบบ เอาเป็นว่าสรุปเลยแล้วกัน The Lake บึงกาฬเป็นหนังเรื่องนึงที่ ไม่ใช่หนังแบบ top tier หนังไทยในปีนี้แต่เป็นก้าวสำคัญที่ดีสำหรับหนังไทยที่แบบจะก้าวไปข้างหน้าแล้วแบบ เฮ้ย นี่แหละคือแบบเฮ้ยหนังไทยมาเว้ยอะไรประมาณนั้นน่ะแต่ส่วนตัวผมชอบไอเดีย ไอเดียการเล่าโทนของหนังที่แบบเฮ้ยคุณไปในทางจริงจังเลยแล้วก็การเล่าที่แบบเฮ้ยไอเดียดีแล้วแต่ผมมองว่า ถ้าขัดเกลาได้ดีมันเกิดได้ดีกว่านี้ตัดต่อได้ดีกว่านี้ ผมเชื่อว่าตัดต่อได้ดีกว่านี้ลด เน้นบทไปที่ตัวละครเดียว ไม่ใช่กลุ่มตัวละครเดียวใช้คำผิด ผมมองว่าเรื่องนี้ จะเป็นหนังเรื่องนึงที่ เป็น popcorn movie แล้วกันจะเป็นป๊อปเรียกว่า popcorn movie ก็น่าจะได้ popcorn movie ที่ ดูเพลินๆแล้วก็ดูจบเรื่องได้แต่ปัญหาสำหรับผมมันอยู่ที่ อืมองค์สามแล้วกัน องค์สามจริงๆเรื่องเนี้ยผมเชื่อว่าดูจบ ต้องมีคนน่ะ เอาไปคุยสด spoil แน่เลย ก็ถ้าสมมติใครสนใจ สนใจเชิญผมก็ตามสบายครับ ยินดีแต่ส่วนตัว เป็นหนังเรื่องนึงที่ เฮ้ย ผม ถ้าหากไปดูอีกรอบเนี่ย ยินดีไปดูไหม ยินดีแต่แบบแค่ฉากที่มันตัดเวียนหัว ผมจะปิดตาแค่นั้นเอง เพราะมันเวียนหัวจริงๆ อืมสรุปแล้ว ก็ The Lake บึงกาฬฉายในโรงภาพยนตร์ก็ จะเรียกว่าวันนี้ได้ไหมวันนี้มันก็วันที่สิบแปดแล้วเพราะว่า มันเข้าวันเที่ยงคืนแล้วอืม ส่วนตัวผมมองว่า The Lake บึงกาฬเนี่ยเป็นหนังเรื่องนึงที่ ควรสนับสนุนนะควรสนับสนุนเพราะว่า ถึงหนังมันจะไม่ได้แบบ perfect อ่ะผมมองว่ามันก็ยังมีคนที่กล้า ทำอะไรแบบนี้แล้วก็ใส่ไอเดียลงไปได้แบบเฮ้ยไหลลื่นอยู่ แต่ถึง แล้วเออผมขอชมอย่างหนึ่ง อันนี้ขอชมผู้กำกับเลยว่า Easter egg ที่คุณใส่มาผมเห็นนะ ผมดูไปผมรู้ รู้แบบฉากตั้งแต่ฉาก แรก ฉากกระจก ไอ้ ฉากกระจกมันจะไม่ออกฉากฉากที่แบบมันบุกบุกรถอ่ะอ่ามาบุกรถ ผมมองว่า เขาใส่ไอเดียลงไปในนี้แล้วมัน work แล้วมันเป็นการ tribute ที่ดีมาก กับ Jurassic Park คือมันดูแล้วแบบเฮ้ย ผมเชื่อว่า คนดู Jurassic Park มารู้ครับ ว่าแบบเฮ้ยคุณเนี่ยแฟนหนัง Jurassic Park อะไรประมาณนั้นเลยอ่ะ อืม เอ่อโดยรวมก็ประมาณนี้ครับก็เดี๋ยวผมเชื่อว่าเรื่องนี้ อาจจะปล่อยให้อาจจะรอให้หนังอ่ะ มันฉายไปสักพักก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาคุยคุยสปอยกันเพราะผมเชื่อว่าหลังดูจบอ่ะ มันจะมีคำถามเกิดขึ้นกับแต่ละคนเยอะมากว่าแบบเฮ้ยมันจะเล่ายังไงวะ มันจะเกิดอะไรขึ้นต่อจะมีภาคต่อไหม ผมเชื่อว่า มันจะเกิดคำถามแบบนี้ขึ้นมาแน่นอนครับแล้ว ผู้กำกับจะตอบหรือเปล่า อันนี้ เอ่อ รอดูแล้วกัน ก็สำหรับเทปนี้ก็ขอไว้แค่นี้แล้วนะครับ สวัสดีครับ